โอเค เอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา เรียนรู้การสร้าง การใช้คำสั่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นการสร้าง รูปหลายเหลี่ยมนะครับที่เราเรียกว่า คำสั่ง polygon นะครับนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยเนาะ นะครับพอเปิดขึ้นมาแล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ เอาใหม่ไปที่ไฟล์นะครับคลิกที่ new นะครับเลือก AutoCAD นะครับตัวสั้นสุดนะครับไว้วันหลังเดี๋ยวเราทำ template แล้วเราก็จะเลือกของเรานะครับ ก็ตอบ Open นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเราเข้ามาดูที่คำสั่ง polygon นะครับ polygon เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ polygon เนี่ยเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้างรูปหลายเหลี่ยมนะครับรูปหลายเหลี่ยมก็คือรูปหลายเหลี่ยมก็ตั้งแต่สามเหลี่ยมขึ้นไป3 4 5 6ไปเลยนะครับนะ โอเคนะครับถามว่ารูปหลายเหลี่ยมเนี่ยเราเอาไว้ใช้ทำอะไรก็ เราเอาไว้ใช้ทำสัญลักษณ์ใน เวลาเราประกอบแบบนะครับมีรูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นผนังหกเหลี่ยมก็จะเป็นอะไรครับ หน้าต่างนะครับอะไรพวกนี้นะครับนะอ่ะโอเคมาดูวิธีใช้นะครับก็ไปคลิกนะครับไปคลิกที่ ตัวไอคอนของ polygon นะครับนะคลิกเลยนะครับคลิกเสร็จปุ๊บ command bar เนี่ยนะครับจะบอกว่าอยู่ในคำสั่ง polygon นะครับ enter number of side นะครับเขาให้เราใส่อะไรครับ เราอยากได้กี่ด้านนะครับกี่ด้านในกรณีนี้เนี่ยนะครับเขา ให้เรามากี่ด้านครับ4เนาะ4ด้านถ้า4ด้านเนี่ยเราจะใช้คำสั่งอื่นนะครับเราจะใช้ rectangle นะครับนะซึ่งมีในวิดีโอแล้วนักเรียนลองไปหาดูนะครับเพราะนั้นนะครับเอาเป็น รูปหกเหลี่ยมแล้วกันผมพิมพ์เลข6ลงไปแล้ว enter นะครับ พอพิมพ์เลข6ลงไป enter เนี่ยนะครับที่ command bar เนี่ยก็จะถามเราอีกว่าเขาจะบอกเราว่าให้ specify center of polygon นะครับ specify center of polygon or edge นะครับไอตัว edge เนี่ยอย่าเพิ่งสนใจนะครับเอา center of polygon ก่อนนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าให้เราเนี่ยกำหนดจุดศูนย์กลางของ polygon นะครับกำหนดอย่างไรล่ะกำหนดก็คือการคลิกลงไปเลยนักเรียนคลิกเลยครับคลิกแบบนี้นะครับพอคลิกเสร็จแล้วนะครับ พอคลิกเสร็จแล้ว เจ้าตัว command bar เนี่ยก็จะบอกเราอีกว่าครับ enter option นะครับให้เลือกนะครับมี option ให้เราเลือกนะครับเป็น Inscribe นะครับ inscribe ตัวนี้นะครับ ตัว i กับ circumscribe นะครับนะ inscribe กับ circumscribe ในวงเล็บเขาล็อกมาให้เป็นที่ตัว i อยู่ก็คือเป็น inscribe นะครับ inscribe คืออะไรนะครับ inscribe คือเมื่อกี้เรากำหนดจุดนะครับศูนย์กลางไปแล้วผมจำไม่ได้แล้วตรงไหนเราคลิกไปแล้วสักที่หนึ่งนะครับในหน้าจอนั่นนะครับถ้าเราเอาตัว i นะครับเราเอาตัว i ก็พิมพ์ i และ enter นะครับเป็นinscribe นะครับปุ๊บจะออกมาถึงจากศูนย์กลางจะออกมาถึงอะไรครับนักเรียนสังเกตดูถึงมุมครับเห็นไหมฮะถึงมุมของรูปกี่เหลี่ยมครับเนี่ยเราสร้างกี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมใช่ไหมครับถ้าเราอยากบังคับให้เป็น เส้นตรงตามแนวแกนให้นักเรียนมากดปุ่ม F อะไรครับ F อะไรนะครับ F8 นะครับนะหรือเปิดโหมด auto บางทีเนี่ยตอนที่ผมบันทึกหน้าจอเนี่ยนะครับผมจะใช้ปุ่มฟังก์ชันไม่ได้ผมจะมากดตรงนี้จะมาคลิกตรงนี้นะครับนะคลิกตรงนี้นะครับอ่ะโอเคเราเลือกตัว i เป็น inscribe นะครับ inscribe ก็คือจากจุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับจากจุดศูนย์กลางที่เราคลิกตอนแรกเนี่ยนะครับจนถึงมุมนะครับเราเอาเท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้นะครับถ้านักเรียนไม่รู้นะครับนักเรียนก็ใส่อิสระไปเลยนักเรียนก็คลิก นักเรียนก็จะได้อะไรครับ รูปหกเหลี่ยมที่นักเรียนต้องการนี่แค่นี้เองเอาใหม่นะครับ polygon นะครับนะ polygon มีคำสั่งย่อไหมลองพิมพ์ซิPO ไม่ใช่นะครับนะ POL ใช่ไหมPOL นะครับคำสั่ง polygon ตัวย่อคือ POL แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับก็ไปมาคลิกอ่ะนะครับในเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วทบทวนอีกทีหนึ่งตัวที่1พอเข้าคำสั่งแล้วนะครับกำหนดด้านนะครับจะเอารูปกี่เหลี่ยมว่างั้นเถอะนะครับตอนนี้เขาเอา6เหลี่ยมนะครับเอา6ก็ ใส่6ไปนะครับ6 enter เลือก center นะครับ center เอาศูนย์กลางนะครับคือถ้าเลือก center นักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยนักเรียนคลิกเลยคลิกเปล่าๆเลยคลิกนะครับ1 2 3คลิกที่เมาส์ซ้ายคลิกแบบนี้นะครับเมื่อกี้เราเลือกไปแล้วinscribe ตัว i นะครับคราวนี้ผมแสดงตัว circumscribe คือตัว c นะครับพิมพ์ c และ enter ตัว c ออกมาตรงไหนครับออกมาที่ด้านเห็นไหมฮะออกมาที่ด้าน นะครับออกมาที่ด้านเมื่อกี้ออกที่มุม i ออกที่มุมนะครับ c ออกที่ด้านนะครับถ้าเราอยากได้เป็นค่าตัวเลขเมื่อกี้เรามั่วไปนะครับคราวนี้ผมจะพิมพ์ 1.75 1.75 enter นี่เห็นไหมครับเราได้ระยะที่แน่นอนนะครับนะสรุปว่า polygon เนี่ยนะครับสร้างได้2แบบก็คือ inscribe จากจุดศูนย์กลางไปที่มุมกับ circumscribe ก็คือจากจุดศูนย์กลางไปที่ด้านนะครับมันจะตั้งฉากกับด้านนะครับเอาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของ edge นะครับเมื่อกี้ติดไว้นะครับ เข้าคำสั่ง polygon นะครับ กำหนดด้านนะครับนะกำหนดด้านนะครับว่าเอากี่ด้านนะเอา 6 เหมือนเดิมนะครับ6ถ้าเอา 6 ก็ enter ผ่านได้เลยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราไม่เอา center ละนะครับเราจะเอา edge edge คืออะไร edge คือการสร้างจากขอบถึงขอบนะครับพิมพ์ e ครับ e นะครับ enter นะครับ เสร็จปุ๊บพอพิมพ์ e enter เสร็จปุ๊บนักเรียนก็มาคลิก นี่เห็นไหมครับจากมุมเนี่ยนะครับจากด้านเนี่ยนะครับจะเริ่มนะครับเห็นไหมครับมาถึงขอบนะครับนักเรียนสมมติว่านักเรียนรู้ว่าความยาวขอบเนี่ยนักเรียนเอาความยาวขอบที่2นะครับนักเรียนก็พิมพ์เลข2ไป แบบนี้นักเรียนก็มาเช็คนะครับดูตรงนี้นะครับใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ Quick Dimension ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกคลิก Enter นะครับนักเรียนจะเห็นไหมครับว่า edge ที่นักเรียนรู้ค่าเมื่อกี้พิมพ์เลข2ไปนักเรียนก็ได้2โอเคเนาะนะครับนี่คือการใช้คำสั่ง polygon นะครับในลักษณะของ มีอะไรบ้างมี ลักษณะจาก center มาสู่ มุมเป็น inscribe นะครับจาก center มาสู่ขอบเป็น circumscribe นะครับเป็นตัว I กับตัว C นะครับแล้วก็ ลักษณะการสร้าง polygon แบบ edge ก็คือจากมุมสู่มุมนะครับนะ ก็ลองดูแล้วก็ทบทวนดูนะครับคิดว่าไม่ยาก แถมไปก็เลยก็แล้วกันนะครับว่าสมมติว่าจะไปสร้างรูปอื่นๆก็ทำได้นะครับก็แค่เปลี่ยนจำนวนของด้านเท่านั้นเองนะครับลองฝึกฝนดูเยอะๆเนาะ